สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาดูวิธีการหว่านแหค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อเราเองนะคะ หว่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ปลาไหม ตอนนี้ที่สระก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนค่ะ น้ำก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงขอบขอบตรงนี้ค่ะ อันนี้เข้าหน้าแล้งแล้วค่ะ แต่ถ้าปลายปลายเมษาก็จะลดลงกว่านี้นะคะ ได้ปะพ่อ ใส่
ปลาเตียวมันเป็นหยังมันบ่ถือปลาขาวตัวใหญ่ๆเด้
วะ
มันถือสองตัวพ่อบ่ พ่อบ่เอามัน
ไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อหว่านใหม่นะคะ
ตัวใหญ่ๆ
พ่อบอกว่าเมื่อกี้ได้ปลาขาว ปลาขาวนี่ก็คือปลาตะเพียนนะคะ เอาเราไปยังพ่อคือว่าเอาไว้เมื่อกี้
มันบ่มี
บ่ปลาขาวแหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหาปลาขาวก่อน
แมว แมวก็จะลงมาแล้วค่ะ มาแม่ลาหน่อย ลงมา นี่จะเป็นต้นฝรั่งเก่าแก่นะคะ
มันถือปลาขาวตัวใหญ่พ่อบ่เอา
นี่ค่ะ ดอกเริ่มออกแล้วค่ะ มีมาตั้งนานแล้วนะคะ ต้นนี้ แล้วเราก็เห็นลูกใหญ่แล้วด้วยค่ะ อุ้ย โอ้ย มีจะจะมีแต่ขี้โคลนนะคะ รองเท้าเราก็จมไปแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมาเก็บฝรั่งกันค่ะ มีลูกใหญ่อยู่ลูกนึงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นฝรั่งพันธุ์ อันนี้พันธุ์ยังก็พอ
จักพันหยัง
แต่มันเป็นไส้ขาวค่ะ น่าจะเป็นแบบพันธุ์เดิมๆแบบพันธุ์โบราณหรือเปล่าคะ แบบเป็นไส้ขาวนะคะ เนี่ยค่ะ รสชาติก็หวานอยู่นะคะ หวานกรอบค่ะ แต่เม็ดเขาจะเยอะ ดูแมวค่ะ แมวเขาชื่อว่า หลาน้อยนะคะ หลาน้อยลงมาไหมล่ะ ลงมาแล้ว เดี๋ยวไปดูพ่อหวานแหใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้พักยังก็พอพักแว่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักแว่นทางอีสานค่ะ ใบเขาจะ เขาจะคล้ายๆกับใบ เขาเรียกใบอะไรนะที่เป็น ใบนำโชคของประเทศ ญี่ปุ่นนะคะ อะไรใบ clover หรือเปล่าคะใบ clover หรือเปล่าคะสีแฉก นี่ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกันอยู่นะคะ ขึ้นจะขึ้นริมๆสระเต็มเลยค่ะ พ่อหวานอีกแล้วนะคะ เป็นตาได้ปะล่ะพ่อ <laughs>
ก็สิเศร้าแล้วมันเมื่อยแล้วโคตรเมื่อยแล้ว
พ่อบอกว่าคนเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะเลิกแล้วค่ะ น้ำน้ำมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ก็เลยแบบหวานยากนะคะ
แย่มันอย่างเดียว
แล้วฝั่งนู้นก็จะมีมะม่วง มะม่วงกะล่อนเนาะพ่อเนาะภาษาไทยเอิ้นกะล่อนบ่ ภาษาลาวเอ้ยบ่แม่นภาษาลาวบ่มะม่วงกะล่อน
ม่วงซี่
บักมะมะม่วงชีบักม่วงซี่บ้านเฮา
คล้ายๆกับมะม่วงป่า
มันจะเป็นเหมือนมะม่วงป่าค่ะดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ลาน้อย ไปเบิ่งบักม่วง
จะเข้าไป
ได้ป่าบ่เอาว่าสิไปเบิ่งบักม่วง ได้บ่ เอ้ยได้ได้ปลาอยู่นะคะ
ปลาขาวตะเพียน
ได้ปลาขาวค่ะปลาขาวหรือปลาตะเพียนภาษากลางนะคะ มาแล้วค่ะ นี่พ่อของเรานะคะวัยเจ็ดสิบหกขวบค่ะ โอ้ ตัวใหญ่แท้ นี่ค่ะ ปลาอันนี้ปลาตะเพียนนะคะ น่าจะไข่เยอะค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าท้องค่ะ ท้องเขาจะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ คนหวานแหก็เหนื่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถังนะคะ อ่ะพอเอาใส่ถัง เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ
เมื่อยแล้วเศร้า